Prim จะพาเด็กๆมารู้จักว่าฝนจ๋ามาจากไหน แต่ก่อนอื่นเลย เรามาเต้นก่อนดีกว่า ดีไหมคะ
ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอน้ำน้อย ที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็น ฉันเย็น ฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกัน มาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป
เมื่อกี้เพลงที่เด็กๆเต้นไปนั้นเป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรคะ ก้อนเมฆอยู่บนไหนคะ ใช่ไหมคะ แต่ว่ากิจกรรมของครู Prim ยังไม่หมดเท่านี้ คุณครู Prim มีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆดูด้วย เด็กๆอยากดูไหมคะ
หนูแฮปปี้มีปัญหา ตอน หนูแฮปปี้สงสัยทำไมฝนจึงตก หนูแฮปปี้จ๊ะอยู่ไหนลูก เข้าบ้านได้แล้วนะฝนจะตกแล้วจ้า
ทำไมฝนต้องตกด้วยล่ะคะ
การ์ตูนที่เราดูไปนั้นเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะฝนตก เด็กๆสงสัยไหมคะว่าฝนมาจากไหน
มาจากไอน้ำ
มาจากไอน้ำเหรอคะ ไอน้ำเป็นยังไง คะไอน้ำลอยขึ้นไปบนอากาศเหรอคะ
ใช่
วันนี้นะคะคุณครู Prim จะมาสอนเด็กๆเรื่องฝน
แกะออก
จ๋ามาจากไหนเด็กๆอ่านตามค่ะ
ฝนจ๋ามาจากไหน
ไหน เด็กๆคะก่อนที่จะเกิดฝนนั้นจะเกิดอะไรขึ้นคะเด็กๆเห็นอะไรคะ
อาทิตย์
ดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
สร้าง
ดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์มีลักษณะเป็นยังไงคะเด็กๆถ้าเด็กๆโดนดวงอาทิตย์โดนแสงของดวงอาทิตย์จะรู้สึกยังไงคะ
วงกลม ร้อน
ร้อนเพราะฉะนั้นแสงจากดวงอาทิตย์ที่มีความร้อนให้แม่น้ำเป็นยังไงคะ
ร้อน
ร้อนแม่น้ำร้อนขึ้นร้อนขึ้นก็จะทำให้น้ำระเหยกลายเป็นไอน้ำกลายเป็นไอน้ำกลมๆลอย
ก่อตัวกันมาเป็นก้อนเมฆ
รวมตัวกันกลายเป็น
ก้อนเมฆ
อะไรคะเด็กๆก้อนเมฆก้อนเมฆสีอะไรคะตอนนี้
ก้อนเม ฆ ค่ะ
สีขาวอยู่นะคะไอน้ำรวมตัวกันกลายเป็นก้อนเมฆสีขาว ก้อนเมฆรวมตัวกันเยอะๆเข้าทำให้ก้อนเมฆหนักมากๆเลยก้อนเมฆจึงปล่อยอะไรลงมาคะ
ฝน
ปล่อยฝนลงมาฝนภาษาอังกฤษว่าอะไรคะเด็กๆ rain
เล่ คนสอนเคมีด้วย
ใช่แล้วค่ะ เรามาดูกัน
เรากินน้ำฝนล่ะ สารเคมี
การเกิดฝนนั้นขั้นแรกเกิดจากอะไรคะ
โอ้ยจาก
เด็กๆช่วยครู Prim
ต่ออาทิตย์
ส่องแสงลงไปในแม่น้ำ
น้ำระเหยกลายเป็นไอน้ำ
ขั้นตอนที่เท่าไหร่คะ
สอง
2ขั้นที่3ไอน้ำไปรวมตัวกันกลายเป็น
ก้อนเมฆ
ขั้นตอนที่ 4 ฝนก็ตกลงมา
ฝนก็ตกลงมา
คราวนี้เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าน้ำเกิดขึ้นมาได้อย่างไร
แสงแดด
คุณครู Prim จะให้เด็กๆออกมาเขียนตัวเลข ว่าพระอาทิตย์ส่องแสงลงไปในแม่น้ำเป็นขั้นที่เท่าไหร่ใครอยากเขียนยกมือขึ้น ครู Prim ขอเลือกกันดั้มค่ะกันดั้มมาค่ะกันดั้ม อันนี้คือขั้นที่เท่าไหร่คะ
ขั้นที่หนึ่ง
ขั้นที่หนึ่งนะคะมาดูว่ากันดั้มจะเขียนถูกหรือเปล่า ต่อไปคนที่น่ารักคนต่อไป คุณครู Prim ก็มีเกมมาให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะเด็กๆอยากเล่นไหมคะ เด็กๆต้องเรียงลำดับการเกิดฝนให้ถูกนะคะว่า จำได้ไหมคะว่าฝนเกิดขึ้นมาได้อย่างไร
จำได้ค่ะ
มีกี่ขั้นคะ
สี่
สี่ขั้นตอน
สอง สาม
สี่เมื่อกี้เด็กๆได้เล่นเกมไปเป็นรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ชอบค่ะ
แล้วเกมเป็นเกมเกี่ยวกับอะไรคะเด็ก
ฝน
ๆเด็กๆชอบฝนไหมคะ
ไม่ชอบค่ะ
เพราะอะไรคะ
เดี๋ยวไม่สบายค่ะ
ไม่สบาย ถ้าฝนตกแล้วเด็กๆออกไปข้างนอกได้ไหมคะ
ไม่ได้ ต้องรีบเข้าบ้าน
ถ้าฝนตก ถ้าเด็กๆจะออกไปข้างนอกขณะที่ฝนตก เด็กๆต้องสวมอะไรคะ
กางร่ม
กางร่มและใช้อะไรที่กันฝนคะเด็กๆ
เสื้อ
เสื้ออะไรคะ
พลาสติก
เสื้อพลาสติกค่ะเด็กๆ กิจกรรมของคุณครู Prim ก็จบแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะเด็กๆ
ขอบคุณค่ะ คุณครูพิม